เช่นเคยนะครับผมขอ เรียนเชิญนะครับคุณซุนซานนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนานาชาติ สิงคโปร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการมอบเหรียญทองในรุ่นอายุไม่เกินหกปีหญิงนะครับ เหรียญทองเหรียญแรกนะครับสำหรับรุ่นอายุไม่เกินหกปีหญิงนะครับหมายเลขแปดศูนย์หนึ่งนะครับ Bangkok Gymnastic Club ครับ หมายเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับป๋อมแปมจินครับ หมายเลขเจ็ดศูนย์สองนะครับป๋อมแปมจินครับ หมายเลขหนึ่งสองหนึ่งนะครับชมรมยิมนาสติกอนุบาลสุโขทัยครับ หมายเลขเก้าศูนย์สามนะครับ Singapore International School of Bangkok นะครับ หมายเลขหนึ่งสองเก้านะครับชมรมยิมนาสติกอนุบาลสุโขทัยครับหมายเลขสามศูนย์หนึ่ง ศูนย์ฝึกยิมนาสติกลีลาสตรีวิทยาศิลป์ครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าชมรมยิมนาสติกอนุบาลสุโขทัยครับหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์ฝึกยิมนาสติกลีลาสตรีวิทยาศิลป์ครับ และหมายเลขหนึ่งสามสองชมรมยิมนาสติกอนุบาลสุโขทัยครับ นี่ก็เป็นเหรียญทองนะครับสำหรับรุ่นอายุไม่เกินหกปีหญิงครับ
เอ่อนักกีฬาจ้าที่นักกีฬาทุกคนที่ได้ใบประกาศไปแล้ว คือว่าหลังจากนี้เราจะขอใบประกาศคืนก่อน เพราะว่าเราจะต้องไปพิมพ์ชื่อให้นะจ๊ะอันนี้คือใบประกาศถ่ายรูปสวยๆเฉยๆนะแต่เราจะพิมพ์ชื่อให้ทีหลัง รบกวนผู้ฝึกสอนช่วยเก็บใบประกาศส่งคืนให้ด้วยนะคะ